สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูการปั้นพญานาคนะครับ อตอนนี้ก็กำลังทำบ่อน้ำนะครับ ซึ่งการปั้นพญานาคนี้ก็อยู่ที่วัดย่อเหนือนะครับตำบลคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ซึ่งบ่อน้ำนี้ก็จะทำเป็นพญานาคล้อมรอบนะครับ วันนี้ก็เลย ตัดต่อคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าการทำพญานาค ขั้นตอนของการทำนี่จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือบริเวณรอบๆของบ่อ ที่จะปั้นพญานาคนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังดัดเหล็กขึ้นโครงพญานาคอยู่นะครับ ก็จะทำเป็นพญานาคหลายตัวนะครับ ล้อมรอบบ่อ ตรงนี้นะครับ ครับภาพก็อาจจะมืดอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าใช้กล้องมือถือ ถ่ายทำนะครับ ซึ่งด้านนอกองค์พระประธานนี้ก็เปิดให้เข้ามากราบไหว้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำการก่อสร้าง ก็ล้อมผ้าไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ก็มี พญานาคลอดลอด ถ้ำออกมานะครับ ก็จะทำเป็นพญานาคหลายตัวนะครับซึ่ง ก็แต่ละตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ พันไปตรงไหนบ้างนะ อันนี้ก็แล้วแต่ ช่างจะออกแบบนะครับ นี่ครับก็ดัดเหล็กพันเสาไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอองค์พระที่จะมาตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ ก็ทำการ ตัดตะข่ายนะครับเพื่อจะมาพันตัวพญานาค ซึ่งตะข่ายนี้ก็ใช้ตะข่ายพลาสติกนะครับ ตัดให้เป็นแผ่นแล้วก็นำมาพันก็ใช้ลวดมัดนะครับ ครับนี่ครับเป็นตะข่ายพลาสติกสีเขียวนะครับ
พูดได้เหรียญสองหมื่น ขายกูทุนอย่างเดียว ทุกเดือนเลยมาเรื่องไหน แต่แต่ ผู้ติดตามเขาก็หลายตัวใส่ยอดวิวเนี่ย
เพราะการขึ้นโครงพญานาคนี่ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกัน ทำให้เสียเวลาไป เยอะพอสมควรนะครับแต่ละตัว แต่ละตัวนี่ถ้าทำเป็นตัวเป็นตัวไปนี่ก็ใช้เวลาประมาณตัวละอาทิตย์นะครับ ถึงจะแล้วเสร็จไป ถึงจะแล้วเสร็จครบอองค์ประกอบ ทั้งหัวและหางและก็เกล็ด ใช้เวลาอยู่ประมาณสักอาทิตย์นะครับ ซึ่งการปั้นแต่ละตัวนี่ก็ ใช้เวลานาน ครับต่อไปก็เป็นการ ป้ายปูนนะ พอเรามัดตะข่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็ทำการป้ายปูนให้ อ่า ขึ้นให้เต็มโครงตะข่ายที่เราขึ้นไว้นะครับ นี่ครับพอ ป้ายปูนเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่ทั่ว ช่างก็ ค่อยๆป้ายปูนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปั้นเสร็จเป็นบางส่วนนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ ครบองค์ประกอบ
นอนก่อนหรือหนวดก่อน จะแก้
ตอนนี้ช่างก็กำลังปั้นอยู่นะครับ ครับในส่วนของการปั้นก็แล้วเสร็จเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งทางวัดก็จะมี การจัดงานบุญกฐินนะครับ ก็เลยต้อง พักการ ทำพญานาคไว้ก่อน ซึ่งก็ เสร็จงานบุญก็จะได้ทำการปั้นต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็ เปิดให้มากราบไหว้ได้แล้วนะครับ
ไหว้พระก่อนยังไปจับ ทำง่ายเขาทั้งนี้ก่อนค่ะ อ่าบูชา เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่เจ้าหน่อย
นี่ ไม่ตั้งไหน
ลูกขุนเสียดายว่ะ
เหรียญบาทยังมัก
มันอาจจะมีหัวหนึ่ง
เอาไปให้เป็นตาเป็นเหรียญบาทด้วย
ควรควรไปค่ะ
สัญญามันเนี่ยมาเสริมเอา เอาเอาไปเสริมเอาหนีไม่เสียงอะไร
แต่คือสมีส่วนต้นเนาะกูอยาก
เอาไปเสริมเอาเจอสร้างอะไร หมดเลยมันเสริมตอนนี้เขาต้องมาตั้งต้นศาสนา หนาว นี่มันก็มา
ค่ะมาแรกเลย ก่อนจะก่อน อยากจะทำบุญกับมีชุดสังฆทาน มีชุดผ้าไตรชุดละเก้าสิบเก้าบาท
เอาดอกไม้มาไม่ได้
ทำร่วมกันก็ได้ค่ะว่าเป็นหยัง
ชุดสังฆทานชุดที่ละบาทเลย